สวัสดีค่ะทุกคน สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวัยสามสิบเย้ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่จะบอกว่าเวลามันผ่านไปเร็วจริงๆนะทุกคน ก่อนหน้านี้เรายี่สิบใช่ปะแล้วเผลอแป๊บแป๊บแป๊บเดียวอะแล้วก็สามสิบแล้วอะทุกคน แล้วพอสามสิบปุ๊บอะมันเหมือนเฮ้ยเลขสามเราเหมือนแบบครึ่งชีวิตของวัยเกษียณอะสมมติว่าเราเกษียณหกสิบแล้วตอนนี้สามสิบก็คือครึ่งหนึ่งแล้วใช่ปะแล้วยังไงอะเราจะเอายังไงต่อเมย์ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดใครอยากทำอะไรอะก็คือให้รีบทำเลยนะคะ ไม่งั้นทำตอนหลังอะมันจะมีความปวดหลังมันมันจะมีความหมดไฟ มันจะมีความไม่กล้าทำไม่กล้าลอง ไม่กล้าทำนู่นทำนี่ เพราะว่าแบบอายุเยอะขึ้นไงความกดดันมันเยอะขึ้น ความกล้าลองผิดลองถูกมัน น้อยลงอะมันเหมือนอยากทำสิ่งนี้แต่อายุเยอะแล้วมันไม่กล้าทำเลยอะอะไรเงี้ยเออไม่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ที่ <laughs> ที่ทำให้ เออคนไม่กล้าทำอะไรหลายๆอย่าง อย่างตอนที่เมย์จะทำ YouTube อะเมย์ก็คิดว่าแบบ
เฮ้ยไม่กล้าทำกลัวไม่มีคนดูกลัวไม่ไม่โอเค
เออพอทำจริงๆแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นพื้นที่ที่โอเคนะมันไม่ได้แย่นะก็ถึงตอนนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกริ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
ทุกคน อย่าแก้ปัญหา อะไรด้วยวิธีการเดิมๆ ซึ่ง ก็อย่างของเมย์นะคะเมย์รู้สึกว่าเวลาเราเจอปัญหา แบบทุกคนนะไม่ได้จะไม่ได้เจอปัญหาแล้วหาทางแก้เสมอไปนะคะ มันจะใช้วิธีการเดิมๆในการแก้แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิม เราเคยเจอปัญหานี้แล้ว แล้วเราเออเรียนรู้มันแล้วว่าเราแก้ปัญหาเนี่ย แล้วมันออกมาเป็นแบบเดิมอะ เราก็ควรที่จะหาวิธีการใหม่ๆในการทดลองนะคะ มันเหมือนการทดลองเลยทุกคน บางทีเราก็ลืมนึกถึงไปนะคะ ว่าเออ ลองหาดูว่าจริงๆแล้วอะปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่นะ การตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างถ้าเราไม่มีเป้าหมายอะเราก็ไม่มีแบบลู่ทางใช่ไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องไปในเวไหน ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันดูก็ได้นะคะทุกคน เราจะเจอความผิดพลาด เราจะเจอความไม่ได้ดั่งใจ เราจะเจอความแบบอะไรก็ไม่รู้อะแต่เมย์ว่าเป้าหมายพวกนั้นน่ะ แต่ละวันน่ะ มันเหมือนแบบเป็นการต่อจุดอะมันทำให้เราค้นพบจุดต่อไปว่าเออเราควรจะตั้งเป้าหมายอะไรอีกในอนาคตนะคะ มันมันเหมือนพอเราเจอจุดเราจะสามารถตั้งเป้าหมายต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวความผิดพลาดนะคะ มันเป็นเรื่องที่ อาจบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบแย่ อาจจะทำให้รู้สึกเฟลแบบโอ๊ยอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ว่า เออ มัน
มันมันก็ชีวิตนะคะทุกคน มันไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด เราควรที่จะให้โอกาสตัวเองในการผิดพลาดมากขึ้นนะคะ เออ แต่พอพูดถึงเรื่องความผิดพลาดอะ ไม่รู้สึกว่าพอโตขึ้นอะความกดดันอะเราจะให้โอกาสตัวเองผิดพลาดได้น้อยลงนะ ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องแบบกดดันตัวเองนะคะ มันเหมือนกับ เออ ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วอะว่าเราพยายามที่จะทำอะเหมือนต่อให้ผลลัพธ์มันดีหรือไม่ดีอะถ้าเราตั้งใจทำสิ่งนี้มา แบบตั้งใจจริงๆอะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเฟลกับตัวเองมากนะคะ เออ ขอแค่แบบ เรารู้อยู่ในใจอะว่าเออ เราผ่านกระบวนการตั้งใจมาอย่างดีอะต่อให้มันเฟลมันก็จะไม่ได้แบบเฟลขั้นสุดนะคะ เรามองว่าการใช้ชีวิตอะมันเหมือนแบบเราเป็นลูกกลมๆแล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆอะแล้วพอเราเจอ เราเจอวัตถุอื่นที่แบบบางทีก็ดีกับเรา แต่ว่ามันจะเจออะไรที่แบบมาทิ่มแทงเราอะเราก็ต้องมีกระบวนการปกป้องตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะหมุนไปให้เขาทิ่มอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะทุกคน บางเรื่องอะก็ช่างแม่งไปเลยทุกคน ถ้าเรารับมาแล้วเราแบบ เออ อันเนี้ยทำให้เราแบบมีความกลมมากขึ้นอะมีชีวิตแบบมันกลมกล่อมมากขึ้นอะเราเอามาปรับปรุงแบบเปลี่ยนแปลงพัฒนาได้เลยเว้ย เราแบบว่าไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องดีร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ว่าเวลาเราเจอแบบพวกอะไรที่มันที่มันแบบโจมตีเรามาแบบโดน attack มาเรื่อยๆอะเราก็จะต้องคิดแล้วว่า เออมันจริงปะวะ แบบอะไรที่มันจริงแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ เราก็เก็บมานะคะ แต่ว่าอะไรที่มันแย่แล้วมันแบบไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นน่ะ เรามองว่าปล่อยมันไปเลยอะแบบช่างแม่งกับมัน หรือว่ามองว่าไหนลองดูคนที่เขาพูดดิว่าชีวิตเขาดีจริงหรือเปล่าเขาถึงมาโจมตีเราแบบนี้อะไรเงี้ย เออ ก็จะบอกว่ามันชีวิตเรา เราเราดีไซน์ได้เลยอะทุกคน คือชีวิตทุกคนอะเมย์ว่ามันไม่ได้มีใครแบบมาสนใจเราขนาดนั้นนะ เราต่อให้วันหนึ่งเรากลายเป็นจุดสนใจมากๆ สุดท้ายแล้วแบบมันก็จะมีวันที่เขาไม่ได้มาสนใจเรื่องเราเลยอะเพราะว่าเราแค่โฟกัสกับเรื่องของตัวเองอะเออ
การหาตัวเองไม่เจอ ซึ่งแบบเออใครๆก็เป็นอะไม่ว่าแบบคนส่วนใหญ่ไม่มีใครหาตัวเองเจอตั้งแต่แรกยกเว้นคนที่เกิดมาแล้วเขารู้ว่าเขาทำสิ่งนี้แล้วเขาแบบชอบมาเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่ได้หยุดที่จะทำอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างถ้าเกิดใครที่ยังมองหาตัวเองหา passion ตัวเองไม่เจอจริงๆอะเมย์มองว่าก็
ทำอะไรก็ได้หาอะไรทำสิ่งใหม่ๆเพื่อให้เราอะค้นเจอว่าเออสิ่งเนี้ยเราอยู่กับมันได้สิ่งเนี้ยเราอยู่กับมันไม่ได้หรือว่าเราฝืนที่จะต้องทนอยู่กับมันนะคะเพราะว่าบางทีอะกว่าที่เราจะรู้ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิดจากการที่เราแบบทดลองทำมาก่อน อืม เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเคยได้ยินกันไหมคะเลือกที่จะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติว่าของนั้นแบบเป็นของที่เราแบบอยากได้มานานมากเลยแต่ว่า เวลาจะไปซื้อจริงๆดันเจอของที่มันราคาถูกกว่าแบบมันก็เออ อยากลองใช่ไหมว่าอะ ไหนถ้าเกิดซื้อถูกกว่ามันก็คุณภาพเท่าๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความรู้สึกเมย์นะคะเมย์รู้สึกว่าอะถ้าเราอยากได้ของสิ่งนี้ตั้งแต่แรกเราตั้งใจที่จะไปซื้อเราศึกษามันอย่างดีว่าของชิ้นเนี้ย เราอยากได้จริงๆแล้วอะเออ ถ้ามันไม่ได้เหนือบากว่าแรงบั่นทอนกำลังทรัพย์ของเรามากอะ ก็ให้เลือกอันที่เราอยากได้ตั้งแต่แรกเลยเว้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเรา ได้ของที่เราไม่ได้เลือกตั้งแต่แรกอะยังไงอะเราก็จะกลับไปเลือกมันอยู่ดีเว้ยเพราะ อันนี้คือส่วนใหญ่นะคะไม่อาจจะไม่ได้บอกว่าแบบ ถูกทั้งหมดนะบางทีแบบเราซื้อของอันที่มันถูกกว่าแล้วมันดีมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดอ่ะงบเราจำกัดอยู่หนึ่งก้อนเท่านี้ เราก็ ถ้าเกิดแบบไม่ได้ซื้ออันนี้แล้วอ่ะเราก็จะแบบไม่มันก็จะ เออนั่นแหละทุกคนก็คือตัดสินใจซื้ออันที่เราอยากได้ตั้งแต่แรกไปเลยอ่ะดีกว่านะ <laughs> เออ อีกข้อหนึ่งนะคะยอมรับในความไม่เหมือนกันของแต่ละคนค่ะ พอเราโตมาเราจะเห็นแบบเราจะเจอคนที่มีความหลากหลายรูปแบบมากขึ้นน่ะเราต้องยอมรับเลยอะว่าแต่ละคนที่เราเจออะบางคนอาจจะเข้ากับเราได้บางคนแบบเข้ากับเราไม่ได้เราต้องยอมรับว่าเออมันเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราอะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปทำอะไรให้มันเหมือนเข้าได้กับทุกคนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นที่เข้ากับเราไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะคะมันแค่เข้ากับเราไม่ได้เฉยๆอะเออมันเหมือนกับ ของที่มันไม่ได้มา อยู่แบบในกลุ่มเดียวกันอะมันก็เป็นอะไรที่ปกติมากเลยนะคะสำหรับการใช้ชีวิตบนสังคมนี้เราแค่แบบ หาวิธีที่จะอยู่ยังไง อยู่กับเขายังไงเฉยๆอะค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบลงลึกซึ้งกับกับทุกคนขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ อีกเรื่องนึงนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ก็คือพอโตขึ้นน่ะ เมย์รู้สึกว่าเราหา เราหัวเราะยากขึ้นน่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสุขเลยนะ แต่แค่เรื่องบางเรื่องที่เมื่อก่อนเราอาจจะเคยหัวเราะ เราอาจจะเคยตลกกับมันน่ะ พอโตขึ้นมาแบบเมย์รู้สึกว่าความสดใสพวกนั้นน่ะ มันค่อนข้างที่จะแบบโดนกลืนหายไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าณตอนเนี้ยเมย์ก็แค่รู้สึกว่า เออ อยากให้ตัวเองอ่ะมีความสุขกับสิ่งรอบข้างได้ง่ายขึ้น มันทำให้เราเรียนรู้ว่าการหาพื้นที่ที่เราสบายใจจริงๆอ่ะ เพื่อที่ให้เราอ่ะได้ไปอยู่กับมันอ่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของตัวเราเอง ที่ไหนที่เราไปแล้วเรารู้สึกแบบคอมฟอร์ต เรารู้สึกแบบสบายใจ เราไปคนเดียวได้ หรือว่าการคุยกับเพื่อน การคุยกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง ใครก็แล้วแต่ที่เราสามารถคุย แชร์อะไรก็ได้ ให้เขาฟังแล้วแบบเขาไม่ได้จัดเรา แล้วเขาแบบ เออ มัน แบบ รับฟังไปกับเราอะขอเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าเป็นพื้นที่ที่สบายใจนะคะ แมวอย่างเงี้ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบเมเซอร์ไพรส์มากเลยนะมันทำให้แบบว่า เออตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่เลี้ยงโรบี้มาคือ เป็นความสบายใจที่ดีมากๆเลยนะคะขอให้โรบี้นะคะเป็น King of พื้นที่สบายใจนะคะก็เมย์ว่าแบบหลายๆคนน่ะไม่ได้มีประสบการณ์ที่เหมือนกันเป๊ะๆนะคะบางคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันหรือว่ามีบางข้อที่ไม่ได้เห็นด้วยหรือว่าบางข้อที่แบบเฮ้ยคิดเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็บอกมาได้เลยนะนั่นแหละ อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่สบายใจของทุกคนเหมือนกันนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะบ๊ายบาย เนาะโรบี้ โรบี้ โรบี้ก็เป็น แต่ว่าโรบี้ไม่ได้บอกว่าเมย์เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับโรบี้นะคะ อ้ายโอ้ย